ไทฟูนและ handsome มากๆค่ะ และนี่แหละค่ะท่านผู้บริหารของเรานะคะ
Central Embassy started as a vision seven years ago. That vision was to create a magnificent experience.
ดิฉันบอกเราว่าหันไปหันมานะที่นี่ต้องบอกว่าทุกคนที่มาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น วี วี ไอ พี นะคะนอกจากพี่น้องตระกูลคูลิ่งที่หน้าตาดีทั้งพี่ทั้งน้องแล้วนะคะสามียังหน้าตาดีมากอีกด้วยนะคะถามคุณพัฒน์นิดนึงว่าในฐานะที่เราเป็นแบบว่านักช้อปปิ้งแน่นอนกับปรากฏการณ์ใหม่หรือว่าเป็น shopping destination แห่งใหม่ของประเทศไทยกับ Central Embassy เดินเข้ามารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห grand เหมือนกันนะคะ ใหญ่ <laughs> จริง ๆ แล้วนี่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอก so this is uh, experience อันแรก
อ่า
ค่ะ
งั้นถามไปดีกว่าว่าบ้านเราสู้ต่างชาติได้ไหม
ได้แน่นอนค่ะ ของของ high end เยอะมากไม่อายเลยค่ะ
ไม่อายเลย และอีกหนึ่งซุปเปอร์โมเดลและไอดอลของเก๋นะขออนุญาตนะคะ พี่พิมพ์ขาเป็นผู้หญิงสวยเก่งทำงานมาเยอะแล้วเห็นมาทุกอย่างมาทั่วโลก Central Embassy ของเรา
สวยมากเพราะว่า
สู้ปารีสนิวยอร์ก
สู้ได้จริงๆ จะบอกว่าใหญ่กว่าปารีสกับนิวยอร์กอีก เพราะฉะนั้นเก๋จริง ๆ แล้วถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบกับทั่วเอเชียเนี่ย พี่พิมพ์ช้อปปิ้งคนก็จะบอกช้อปปิ้งฮ่องกงสิงคโปร์เก๋สุด ตอนนี้มาที่นี่ที่นี่เก๋สุดแล้วค่ะ สู้เขาได้เต็มที่จริง ๆสำหรับคืนนี้เขาบอกว่าร้านทุกร้านเปิดบางบางร้านเปิดด้วย credit card เตรียมพร้อมช้อปปิ้งได้เลย เอ๊ะ
คนนี้คนนี้ช้อปปิ้งได้เลย คุณสามีขาคุณภรรยาชอบทุกแบรนด์เลยค่ะ
ครับ
สงสัยเราคงต้อง make money ทำงานหนัก work hard แล้วล่ะค่ะ
ใช่พอดีออฟฟิศอยู่ตรงข้ามจะได้
อ่า
จะได้มารูดการ์ดบ่อยๆ
มาบ่อยๆใช่แล้วจัดสวยมากเลย
enjoy shopping แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะค่ะคุณอภาขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และการแสดงแรกอย่างที่บอกแล้วนะวันนี้เป็นการโชว์นะคะแสงสีเสียงนะคะหรือว่าจอต้องบอกว่าเก๋ไม่สามเก๋ไม่แน่ใจว่าเก๋เรียกถูกหรือเปล่านะคะจะบอกว่าเป็นจอ แอล อี ดี เนี่ยที่ใหญ่แล้วก็ยาว แล้วก็แบบว่าชัดที่สุดตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคะซึ่งเพราะว่าเขานำสถานที่ต่างๆสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวนะทั่วทุกมุมโลกนะคะมาให้ทุกคนในที่นี้เนี่ยได้ชมกันค่ะ แน่นอนนะคะมีแบบเทพีเสรีภาพที่แบบอเมริกานะคะ Fifth Avenue ถนน Fifth Avenue ที่นิวยอร์กแมนฮัตตันนะคะ เอาเป็นว่าทุกที่ที่แบบว่า super trendy แล้วก็ high-end นะคะ วันนี้เนี่ยเขานำให้เราชมเนี่ยผ่านจอทีวีอันนี้เลยละค่ะ
เอาเลยพี่ผมให้ช้าก่อนช้าก่อนเลย อยู่แถวนี้อยู่แล้วนี่ฮะ หาตั้งมานี่อยู่แล้วนี่
และนี่นะคะต้องบอกเป็นอีกสุดยอด เอ็ม ซี นะคะ ระดับต้นๆของประเทศไทยของเรานะคะ คุณท็อปณัฐเศรษฐ์นะคะ แล้วก็น้องจูนสาวิตรีนั่นเอง สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ในฐานะที่เราเป็นแบบว่าพิธีกรเราทำงานอีเวนต์มันก็เยอะนะคะ วันนี้กับปรากฏการณ์เรียกว่าเป็น ช้อปปิ้ง destination แห่งหนึ่งของประเทศไทยของเรากับ Central Embassy รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับรอมานานแล้ว แล้วก็ในที่สุดก็เปิดจนได้ วันนี้เราก็ได้เป็นคนกลุ่มแรกที่ได้เห็นก่อนใครเขาแอบเข้ามาเดินวนก่อนด้วย สวยมาก
ต้องอีกหนึ่งสาวสวยของเก๋ดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าเธอเป็นโลโก้แบบว่าเป็นองเดรของประเทศไทย
ตื่นเต้นจังเลย
ไฟสว่างพร้อมกัน ไฟในห้างเปิดเรียบร้อยนะ เปิดอย่างเป็นทางการ
Ladies and gentlemen, Central Embassy is now open. Now on the lower ground floor, you'll get the first impression of
ต้องบอกว่า
open.
จูนนี่ได้รับอีกฉายาหนึ่งนะว่าเป็นองเดรของประเทศไทย
โอ้โหขอบพระคุณมาก หนูชอบอาเดรมาก
เพราะว่าจูนเนี่ย
จริงเหรอ
เป็นภาพลักษณ์เป็นลุคที่แบบวินเทจแล้วคลาสสิก
สง่า
แล้วดูดีตลอดเวลา
โอ้โห ขอบคุณมาก
เสื้อผ้าแฟชั่นแนวไหนที่จูนแบบว่าเห็นเขาแล้วว่าแบบว่าต้องเป็นจูนเลย
ค่ะ ค่ะ จูนชอบแบรนด์ไทยที่ชื่อว่า Poem ชอบมาก เพราะเป็นคนชอบแบบเสื้อผ้าที่รัดเอวอะค่ะ เพราะเป็นคนมีพุงเล็กน้อย ก็เลยถ้ารัดแล้วแบบบานมาเราก็ไม่ต้องระวังอะแล้วมันก็เห็นว่าแบบเอวมันเล็ก แล้วก็รู้สึกว่าชอบเสื้อผ้าที่คลาสสิก คลาสสิกในที่นี้แปลว่า เราจะดูวันนี้ดูอีกสิบปีข้างหน้า หรือว่าดูอีกนานแค่ไหนมันก็ยังดูสวยอะค่ะ ชอบเสื้อผ้าแบบนั้น
ก็ต้องถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่งสาวที่เราติดตามความเคลื่อนไหวของแฟชั่นมาเสมอ วันนี้กับแฟชั่นเรียกว่า
ค่ะ
flagship store แห่งใหม่ แล้วก็แบบว่าเจ็ด เจ็ดร้านแบรนด์นะคะเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดแบรนด์ที่มีแบบเป็น duplex ด้วยคุณรู้สึกไงในฐานะเราเป็นผู้หญิง
ตื่นเต้นมาก เมื่อกี้มองดูนะคะ ก็มีChristian Louboutin เราชอบอยู่แล้วรองเท้าแบรนด์
อืม
Repetto ที่นี่ก็ม
แล้วก็บอกเขาบอกว่าเขาเอาของผู้ชายมาด้วยนะ
ี นะโอ้โหกรี๊ดแน่นอนกรี๊ดแน่นอน
ที่อื่นไม่กล้ามากรี๊ดเลย
แล้วก็มี Tom Ford ที่แรก มี Proenza ที่แรก แล้วก็กุชชี่เนี่ยสวยมาก อยากจะให้เขาไปดูข้างใน พอเขาเปิดไฟมันจะมีบันไดวนเป็นสีทองสวยสุดๆ นอกจากนั้นก็มี Red Valentino ก็สวยเช่นเดียวกัน มี Hermès ที่นี่
ข้อมูลปึ๊กว่า
มี
จูนเอาแป๊บนึงนะ เอาไมโครโฟนไปเลย
<laughs>
รู้ลึก รู้จริง รู้ละเอียด และรู้อย่างถูกต้องด้วย
ข้างล่างก็น่ากินเป็นอาหาร
อ่างั้นขอให้สนุกตื่นตาตื่นใจกับ Central Embassy นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับพี่เก๋สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จากรายการตะลุยปาร์ตี้นะคะเมื่อสักครู่เกดได้ยินเนาะคุณชัดกล่าวเปิดเวทีแล้วว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบแลนด์มาร์ค
ครับ
iconic แห่งใหม่ของประเทศไทย
ใช่ครับ
อยากให้เล่าถึงประวัติความเป็นมาว่าทำไม
ใช่ครับ
Central Embassy ถึงเกิดเป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ได้ขนาดนี้ล่ะคะ
ครับก็มันอยู่ที่ vision ของเราที่ตั้งไว้เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วตอนที่คิดโครงการนะครับ เพราะว่าที่ตั้งของเราเนี่ยอยู่ในจุดใจกลางเมืองเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะสร้างโปรเจกต์ธรรมดาเนี่ยก็ก็จะเหมือนกับว่าเสียเสียดายที่ก็เลยต้องทำเป็นอะไรที่เป็นแบบเป็นแบบ
เสียดายที่
iconic truly เป็นแบบเอ่อ landmark นะฮะตั้งแต่รูปลักษณ์ของตึกภายในของอาคารที่ต้องไม่เหมือนที่อื่น
ค่ะ
แบรนด์ mix ที่อยู่ข้างในนี้ เราก็มีแบรนด์ที่มาเปิดที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก
ค่ะ
เอ่อประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดนะครับ มีเอ่อแบรนด์ที่ทำคอนเซปต์ใหม่ แบรนด์ที่ทำ flagship นะครับ คือผมต้องการให้ลูกค้าเนี่ยมาที่ Central Embassy แล้วมามีแรงบันดาลใจมี inspiration เห็นของใหม่ๆ ของดีๆ ของสวยๆ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็หวังว่าก็ซื้อกลับบ้านติดมือไปด้วยก็ดีนะครับ
เก๋มาคุยกับแขกบางท่านที่มาร่วมงานนะคะน่ารักมากบอกว่าอีกหน่อยเนี่ยคนมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนอกจากจะมาวัดพระแก้วหรือมากรุงเทพแล้วว่าไปสวนสัตว์อะไรก็ตามเนี่ยต้องถ้าเกิดใครไม่มา Central Embassy เนี่ยถือว่าเชยมากๆ
ถือว่าไม่ได้มากรุงเทพครับ ก็ไม่ได้มา Central Embassy
ขออนุญาตถามนะคะว่าเวลาในการก่อสร้าง Central Embassy ทั้งหมดเนี่ยกี่ปีคะ
สามปีครับ
เท่านั้นเอง
สสามปี แต่ว่าอะไรก็ยังไม่จบนะครับ ปีหน้าเนี่ยเราจะเปิดตัวโรงแรม Park Hyatt Bangkok นะครับโอ้ก็
เรียกว่าครบวงจรกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะคะ และความพิเศษเห็นทราบมาว่ามีการผสมผสานระหว่างศิลปะของชาติไทยกับศิลปะของตะวันตกด้วย
ถูกต้องครับ คือที่ Central Embassy เนี่ยเราเน้นเรื่องของความเป็น art นะครับ ไม่ทราบว่าได้เห็นข้างนอกยังครับ เรามีรูปปั้นม้าที่เป็นแบบเอ่อ masterpiece ของโลกเลยนะครับ
ค่ะ
เป็นเอ่อศิลปินชื่อโบเทโรนะครับเอ่อเป็นว่าข้างในเนี่ยเราก็มี art piece หลาย ๆ ชิ้น ในร้านค้าเองก็ทำมี art piece อยู่ในร้านค้าด้วย ก็กึ่งเหมือนเหมือนกับ living museum อันหนึ่งเลยนะครับ
เรียกว่ามาเดินช้อปปิ้งที่นี่เนี่ยเหมือนกับมาเดินใน art museum สวยๆเลยก็ว่าได้
ใช่ครับ และมีของสวย ๆ ที่ซื้อได้ด้วย
ความพิเศษของเซ็นทรัลที่ชนะใจคนไทยที่อยู่กับประเทศไทยมานานได้ขนาดนี้คืออะไรคะ
ผมคิดว่าเรื่องของการที่นำสิ่งใหม่ ๆ มาเรื่อย ๆ นะครับ พยายามทำแต่ของดีๆนะครับ ความซื่อสัตย์นะครับที่ที่เรามีต่อลูกค้านะครับเอ่อก็คือนำแต่สิ่งดีๆมาให้ลูกค้าคนไทยนี่แหละครับ
และนี่แหละค่ะต้องบอกว่าท่านผู้บริหารที่น่ารักของ Central Embassy ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
มากครับ
พี่หนิงคะแน่นอนในฐานะที่เราเป็น เอ็ม ซี เราเห็น ห้าสิบสินค้ามันก็เยอะแล้ว วันนี้แต่ปรากฏการณ์ใหม่ความตื่นตาตื่นใจของ Central Embassy
ที่สุดอะคือต้องเท้าความก่อนนะคะว่าพี่ได้มีโอกาสเป็นพิธีกรเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ตอนที่เขาแถลงข่าว ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนั้นคือ สาม ปีที่แล้ว เวลามันผ่านไปเร็วมาก แล้ววันนี้คือเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากดู วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้สิ่งที่คนไทยเราตั้งใจทำคือทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คค่ะทำให้เหมือนเวลาไปฝรั่งเศสเราต้องไป Eiffel Tower ถ้าเราไปลอนดอนเราก็ต้องไป Big Ben นะ มาเมืองไทย อ้าว ต่อไปนี้เราต้องมา Central Embassy อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยอยากจะมาเที่ยวเมืองไทย
ขอบพระคุณมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกยังไงบ้างกับฐานะที่เราแบบ
สวยมากเลย Tom Ford นี่จะเข้าไปซื้อละ
มาถึงก็ซื้อเลย
ใช่ มาซื้อเลย
เปิดปีนี้คงจะต้องรักเลย
อ่าเปิดเลย
ตอนนี้ตอนนี้คุณไพบูลย์ไม่ต้องบินไปถึงเมืองนอกแล้ว
ช็อปเลย ใช่ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนละ โอ้โห นี่มันสวยมากเลยนะ
แบรนด์ที่
เป็นความภูมิใจของคนไทยเลยนะเนี่ยโหเท่มาก สวยทุกอย่าง
แบรนด์ที่คุณไพบูลย์ชอบมาด้วยไหมคะ
ก็นี่ไง Tom Ford
โอ้โห เจมส์บอนด์ก็เจมส์บอนด์เถอะ เจอคุณไพบูลย์ซะก่อน ขอบพระคุณค่ะ
เจจา
แบรนด์นอกก็แบรนด์นอกเถอะแต่แบรนด์ไทยดีไซเนอร์อย่างขวัญข้าวก็ไม่แพ้เหมือนกัน สวัสดีค่ะ อยากให้ทุกแบบเรียกว่าเชิญชวนดีกว่า เพราะว่าชาวไทยเนี่ยบางทีไปช้อปปิ้งต่างประเทศไม่ต้องไปไกลละ
ใช่ ก็อยากบอกว่าที่ตอนนี้นะคะ กรุงเทพมีครบหมดทุกอย่าง อย่าง Central Embassy เองเนี่ยตอนนี้มีของให้เลือกเยอะมาก เมื่อกี้เดินเข้ามาเนี่ยไม่ได้สนใจเพื่อน มองแต่ซ้ายขวาหน้าหลัง โอ้โห ตอนนี้ลาบูแตงก็มาเปิดแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีมอชิโนให้แบบกระเป๋าน่ารักน่ารักเต็มไปหมด นี่ว่าจะวิ่งไปดู แต่ก็โดนเพื่อนดักอยู่ เดี๋ยวต้องไปดูค่ะแพงว่าสนุกตอนนี้แล้วก็ทำให้เราไม่อยากไป ข้างนอกอ่ะ ต่างประเทศช็อปที่ประเทศไทยก็สนุกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทุกแบรนด์นะคะที่แบบว่าไม่เคยมาเปิดในประเทศไทยหรือมี flagship store นะคะก็มารวมกันที่นี่แล้วนะคะเป็นครั้งแรกเลยนะถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของบ้านเราและที่สำคัญนะถือว่าเป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะหลายคนอาจจะมองว่าอุ๊ยมีแต่ซูเปอร์แบรนด์มาแล้วจะเป็นของแบบว่าหรูหราฟุ่มเฟือยหรือเปล่าอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองในมุมกลับกันนะคะก็ถือว่าเป็นการดึงดูดสายตาหรือว่าจูงใจนักท่องเที่ยวนะคะให้มาเที่ยวประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะคะก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆกันเลยทีเดียวค่ะเราเดินตามลูกโป่งลูกม้าสีเงินกันต่อดีกว่านะคะ อย่างที่บอกนะคะนอกจากจะเป็นแบบว่าช้อปปิ้งแลนด์มาร์คที่สวยที่สุดในขณะนี้นะคะในประเทศไทยแล้วนะคะประติมากรรมต่างๆหรือแม้กระทั่งสถาปัตยกรรมนะคะหรือว่าเทคนิคการก่อสร้างสังเกตให้ดีนะคะว่าห้างเนี่ยมีเสาอยู่ทั้งหมดเนี่ยเสาหลักนะคะแค่สี่ต้นเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเขาต้องใจให้แบบว่าทุกอย่างเนี่ยเป็น infinite นะคะหรือ infinity เนี่ยมองไปแล้วแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วก็ความโค้งมนนะของประติมากรรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างกระจกนะคะเขาบอกแล้วว่าเขาได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากอารามนะคะหรือว่าหน้าต่างของวัดวาอารามของบ้านเรานั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าสวยงามทันสมัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะปราณีตนะคะเขาเก็บใส่ใจละเอียดแม้กระทั่งพื้นนะคะผนังกำแพงนะคะก็จะมีแต่ละมุมแต่ละร้านหรือว่าแต่ละโซนเนี่ยจะมี art piece ในแต่ละโซนเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยที่สำคัญนะคะทีมงานกระซิบมาแล้วค่ะว่าขนาดห้องน้ำอ่ะประตูห้องน้ำยังเป็นประตูแบบโค้งมนกระจกโค้งมนแบบสวยมากๆเลยแบบไม่มีรอยต่อให้เห็นแบบว่าให้ดูแบบว่าไม่สะอาดตาเลย